สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Gun Club จะพามาพบกับ อุปกรณ์เรียกว่าเป็นเครื่องจักรใน ลานรับซื้อมันนะครับ หรือข้าวเปลือกก็ได้เนาะมันเป็น จะเรียกว่าอะไรน่าจะเป็น เครื่องจักรก็ได้เรียกว่าเครื่องจักรนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ ที่อะแดปมาไว้ใช้กับ เพจ หรือ แพนนะครับสำหรับยก รถทั้งคันเลยนะครับเรียกว่าเอารถบรรทุกขึ้น เพจนี้ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์กับตัวเกียร์นะครับ ของรถคันเนี่ยครับก็จะเป็นระบบ ดัมเลย เนาะ ก็สะดวกดีครับสำหรับรถที่เป็น รถ6ล้อหรือรถ อีแตนนะครับ บางทีก็ไม่ได้ต่อ ดัมมา ทางลานมันนะครับก็จะมีตัวเนี่ย ไว้บริการเนาะสำหรับ ยกเลย เอารถขึ้นนี่นะครับแล้วก็ มีกระบอกดัมอยู่ข้างในนี้นะครับ ล็อกตัวรถ กับเพจนี้ แล้วก็ ยกดัมขึ้นเลย ใช้เวลาไม่นานครับแล้วก็สามารถเคลื่อนย้าย ได้ด้วย ขนาดกระบอกดัมเนี่ยก็สามารถ ดีไซน์ได้เลยครับว่าจะยกเท่าไหร่เนาะก็จะมี4ตัน8ตัน แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขายกรถ ดัมกันเลยดีกว่า ไปครับ นั่นแหละครับ คือวิธีการใช้งานของเครื่องจักรประเภทนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียครับเผื่อท่านใดทำท่าข้าวนะครับ หรือ ลานมันนะครับ ก็อาจจะ adapt ใช้เอาไว้เป็นไอเดียครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TRUCK GUN CLUB ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับ สวัสดีครับ